วันนี้มากับเมนูผัดวุ้นเส้นแสนอร่อยนะคะ ดูสีสันน่ากินไหมคะ เรามาดูวิธีทำกันได้เลยค่ะ เราเริ่มต้นที่ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ แล้วก็นำไข่ไก่ลงไปเจียวนะคะ2ฟองค่ะ ขยี้ให้ไข่แดงกระจายทั่วกระทะเลยนะคะ รอจนไข่แดงสุกเราก็ตักพักไว้ค่ะ เสร็จจากตรงนี้แล้วนะคะ เราจะไปตั้งกระทะเจียวกระเทียมอีกรอบหนึ่งนะคะ เจียวให้หอมนะคะ แล้วก็จะนำเนื้อหมูค่ะ ที่เราหั่นซอยไว้นะคะ ลงมาผัดเลยค่ะ ผัดไปเรื่อยๆนะคะ จนหมูเริ่มสุกค่ะ เราก็จะปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวนะคะ เหยาะลงไปนิดนึงเพื่อให้หมูมีรสชาตินะคะ เพื่อให้ ซีอิ๊วขาวซึมเข้าไปในเนื้อหมูค่ะ จะได้มีรสชาตินิดนึงนะคะ ก็คั่วไปเรื่อยๆจนหมูสุกนะคะ แล้วเราจะเริ่มใส่ผักค่ะ ในนี้ก็จะมีผักกะหล่ำนะคะ แล้วก็จะใส่มะเขือเทศลงไปด้วยนะคะ หั่นมะเขือเทศลงไปค่ะ แล้วก็เราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ จนว่าผักเริ่มสุกนะคะ เราก็จะนำวุ้นเส้นนะคะ ที่เราแช่น้ำไว้นะคะ ผสมน้ำนิดนึงนะคะ เทลงไปเลยค่ะ แล้วก็คลุกเคล้านะคะ ให้เข้ากันจนวุ้นเส้นเริ่มสุกนะคะ แล้วเราค่อยปรุงค่ะ ผัดไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเราจะเพิ่มสีสันวุ้นเส้นด้วยซีอิ๊วดำนะคะ เหยาะลงไปนิดนึงค่ะ เพื่อให้วุ้นเส้นมีสีสวยนะคะ จากนั้นเราจะเริ่มปรุงนะคะ ด้วยผงปรุงรสนะคะ 1ช้อนชานะคะ แล้วก็จะใส่น้ำตาลไปด้วยนะคะ ประมาณ 3 ช้อนชานะคะ อันนี้จะเน้นหวานนิดนึงนะคะ จากนั้นค่ะก็จะเติมซอสหอยนางรมนะคะ ลงไปนิดนึงค่ะ แล้วก็คลุกเคล้านะคะให้เข้ากันอีกรอบค่ะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยดอกหอมซอยนะคะ ค่ะ ตรงนี้ก็หมั่นคนนะคะ เพราะว่าวุ้นเส้นเริ่มติดกระทะแล้วนะคะ แล้วก็คนไปเรื่อยๆค่ะคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ พอดอกหอมเริ่มสุกนะคะ เราจะนำไข่ที่เราคั่วไว้เมื่อตอนแรกนะคะ ลงมาใส่เป็นลำดับสุดท้ายค่ะ นี่ค่ะ ไข่เราก็จะได้ไข่สีสวยนะคะ ที่ไม่เละตามภาพเลยค่ะ สีสันน่ากินไหมคะฝากกดไลค์กดคอมเมนต์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ